สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิรัชฎา รีจิ โรงเรียนเรียงราชอุปถัมภ์อายุ 17 ปีค่ะ เป็นตัวแทนเยาวชนโครงการวายังกูเละสื่อพื้นบ้านเพื่อการสื่อสารจริยธรรมร่วมสมัย และการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมมลายูชายแดนใต้ จากคำถามที่ว่า เสน่ห์ของวายังกูเละอยู่ที่ไหนคืออะไร ก็คือ สำหรับหนูแล้วนะคะ เสน่ห์ของมันก็คือจะอยู่ภายใต้การดูแลของนายหนัง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการ แกะตัวหนัง การเชิดหนังตะลุง ในการพากย์เสียง ในการกำกับดูแล ของวงดนตรีในการแสดงค่ะ และเสน่ห์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะอยู่ที่ตัวตลก อย่างเช่น ไอ้เท่ง ไอ้หนูนุ้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็ หนังตะลุงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเชิดเงาธรรมดา แต่เป็นการเชิดเงาที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรม ด้วยความมีเสน่ห์นี้จะ ทำให้ หนังตะลุงอยู่คู่แผ่นดินใต้จนทุกวันนี้ค่ะ ภาษาที่ใช้ส่วน ก็ จะใช้ในหลากหลายภาษาค่ะ เช่น ภาษาไทย ภาษามลายู ภาษาอังกฤษ ก็ จะทำให้มีแบบหลากหลายสีสัน ค่ะ ส่วนจะ นำไปใช้ในทางไหนก็คือ เวลามีกิจกรรมที่โรงเรียน ก็จะเอาหนังตะลุงที่ เรียนรู้มาจากทางค่ายนะคะ ไปแสดงใน โรงเรียน และได้เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยค่ะ ได้รับรู้ ว่าหนังตะลุงก็มีประโยชน์ โดยการเราเอาข้อคิดจากหนังที่เขาเล่นนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องที่หนูแต่งก็คือ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ซึ่งจะสื่อถึงความรักของวัยรุ่น ความรักในวัยเรียน ที่จะบอกว่า วัยรุ่นก็สามารถมีความรักได้เหมือนกัน เพียงแต่เราจะใช้มันให้ถูกต้องได้อย่างไง ซึ่งเรื่องนี้ก็ จะเป็น เกี่ยวกับแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราทำตัวให้ดีขึ้น เรียนให้เก่ง ได้มีงานทำที่แบบดีๆทำ แล้วก็ เรื่องนี้ก็จะสอนให้เรารู้ว่า ความรักในวัยเรียนก็ใช่ว่าจะไม่ดีไปซะทุกอย่าง เพียงแต่เราจะใช้มันในทางไหนต่างหาก ฉันเป็นแค่ศิลปินถิ่นปากใต้ ฉันไม่ใช่ปราชญ์กวีจากที่ไหน หากแม้นมีผิดพลาดบาทบทใด โปรดอภัยให้ศิลปินถิ่นบ้านเรา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางสาวนิรัชฎา รีจิ เป็นตัวแทนเยาวชนโครงการวายังกูเละสื่อพื้นบ้านเพื่อการสื่อสารจริยธรรมร่วมสมัย วันนี้มานำเสนอวายังกูเละในเรื่องเธอคือแรงบันดาลใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามกันได้เลยค่ะ ณโรงเรียนบ้านโคก ลาล่ากับนานะกำลังเดินไปโรงเรียน ในระหว่างทางนั้นพวกเขาจะเสวนาคุยกันในเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยค่ะ ลาล่า ช่วงนี้แกเป็นไงบ้าง สบายดีไหม ก็โอเคแหละ เหมือนเดิม แกล่ะ ฉันอะดีมากเลยนะ คือเมื่อตอนเช้าอะ มีรุ่นพี่คนหนึ่งกระพริบตาให้ฉันด้วยนะ แล้วแกล่ะ มีผู้ชายมาจีบบ้างหรือเปล่า คงไม่มีหรอกมั้ง อย่างแกอะดูสิ ตัวก็ดำดำเรียนก็ไม่เก่ง แกดูอย่างฉันเนี่ยสิ ทั้งขาวทั้งสวย มีผู้ชายมาจีบหลายคนเลยแหละ จะทำไงได้ล่ะ ก็คนเราอ่ะเลือกเกิดไม่ได้นี่ แต่เราเลือกที่จะทำตัวให้ดีได้ งั้นฉันไปเรียนก่อนนะ พอเรียนคาบสุดท้ายเสร็จทั้งสองก็ได้เดินกลับบ้าน โอ๊ย เจ็บจังเลยอ่ะ เป็นไรเปล่าครับ มาเดี๋ยวพี่ช่วยนะเอ้ยเป็นไรมากไหมครับ น้องเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ แค่เจ็บขานิดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ พี่ชื่อพี่มากครับ แล้วน้องล่ะชื่ออะไร น้องชื่อลาล่าค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่มากที่มาช่วย แล้วว่าแต่น้องกำลังจะไปไหนเนี่ย ลาล่ากำลังจะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุซะก่อน งั้นให้พี่ไปส่งไหม ดูท่าแล้วน้องจะเจ็บหลายที่เลยแหละ ไหนพี่ดูซิว่าเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า โห ทั้งหัวแม่ตีน หัวเข่า แต่ว่าน้องเกรงใจอะค่ะ แต่ถ้าพี่ไม่รังเกียจก็ได้นะคะ นานะ ฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ หลังจากนั้น พี่มากก็ได้ไปส่งลาล่าที่บ้าน โห ลาล่าทิ้งเพื่อนไปเลยเหรอ ฉันกลับบ้านดีกว่า เซ็งเป็ด ขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่มากที่มาส่งลาล่า ไม่ต้องเกรงใจครับ ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีครับ งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะครับ ลาล่า ใครมาส่งลูกอ่ะ อ๋อ รุ่นพี่ที่โรงเรียนค่ะแม่ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ลาล่า แม่จะบอกให้ลูกรู้ไว้นะ ตอนเนี้ยลูกอยู่ในวัยเรียน อย่าเพิ่งไปสนใจในเรื่องของความรักนักนะ เดี๋ยวจะอกหักเสียใจไปซะก่อน เรียนไม่จบ อนาคตก็ไม่มี ค่ะแม่ หนูรู้แล้วค่ะ ลาล่า เมื่อกี้แม่เพิ่งได้รับจดหมายจากพ่อ พ่อบอกว่า ถ้าหากลาล่าสอบได้ที่หนึ่ง พ่อจะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ จริงเหรอคะแม่ เย้หนูจะได้ไปหาพ่อแล้ว แต่ลาล่าต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งก่อน พ่อถึงจะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ ค่ะแม่หนูจะตั้งใจเรียนแล้วค่ะ งั้นหนูขอตัวเข้าห้องก่อนนะคะแม่ 1 ปีผ่านไป ลาล่าก็ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ได้สำเร็จ และสอบได้ที่หนึ่ง และทำให้พี่มากสนใจเขา ณ โรงเรียนบ้านโคก วันปัจฉิมนิเทศ ลาล่าจะสารภาพรักกับพี่มาก สวัสดีค่ะพี่มาก พี่มากคะ ลาล่ามีเรื่องจะบอกค่ะ ไงลาล่า มีเรื่องอะไรเหรอครับ คือว่า คือ ลาล่าชอบพี่มากค่ะ ที่ลาล่าทำไปทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง เรียนให้เก่ง สอบให้ได้ที่หนึ่งก็เพื่อพี่ ลาล่าชอบพี่มานานแล้วค่ะ ถึงหนูไม่ใช่แม่นาค หนูก็รักพี่มากนะคะ จริงเหรอลาล่า พี่ก็ชอบลาล่ามานานแล้วเหมือนกัน ในเมื่อใจเราตรงกันแล้วอ่ะ เราลองมาคบกันดูไหม เราลองมาคบกันดูไหม เหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก แค่อยากจะเรียกเธอที่รัก ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เราลองเป็นแฟนกันดูไหม ให้ฉันคนนี้เป็นที่พัก ฉันแค่อยากดูแลเธอแค่นั้นไม่ได้ต้องการอะไร หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ลาล่าก็ได้ไปหาพ่อที่อเมริกา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักในวัยเรียนใช่ว่าจะไม่ดีไปซะทุกอย่าง เพียงแต่คุณจะใช้มันในทางไหนต่างหาก แท้จริงแล้วความรักคือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่สิ่งเดียวที่ไม่ยอมเปลี่ยนก็คือหัวใจ และนี่คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ขอบคุณค่ะ